ครับ คลิปนี้ก็จะเป็นรีวิวเต็มนะครับ หลังจากเมื่อวานอัปเดตเบื้องต้นไปวันนี้มาอัปเดตรีวิวเต็มๆ เห็นทุกจุดเห็นทุกมุมครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ก็ ทางช่องรถมือสองขอนแก่น มีสี่ประตูวีโก้เกียร์ออโต้เครื่อง สามพัน สีเดิมสีไม่เคยเคลียร์เลยนะครับ จำกันแบบง่ายๆเลยนะครับ สีเดิมไม่เคยเคลียร์สีน็อตไม่ขยับสักตัว ใครมีเครื่องวัดสีเอามาวัดได้เลยนะครับผมนี่รอบคันตัวรถคุณผู้ชมครับ สีสันสวยเดิมบาง มีริ้วรอยขีดข่วนตามการใช้งานเล็กน้อยนะครับ สภาพโดยรวมเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ รุ่นนี้เป็นตัว G ก็คือตัวนี้เป็นอ่าเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าทุกบาน กระจกมองข้ามปรับไฟฟ้าพับเก็บไฟฟ้า การทำงานก็จะเป็นแบบไฟฟ้านะครับ นะครับ สีสันรอบคันสภาพรถสวย เครื่อง สามพัน วี เอ็น Turbo Diesel นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวต่ำนะครับ แต่ว่าลูกค้าเสริมในเรื่องของบันไดข้างมาด้วยนะครับผมก็ สะดวกสบายมากขึ้นนะครับ แล้วก็ได้ดิสเบรกคู่หน้าหลังจะเป็นดัมแม็กเป็นแม็กของตัว สมาร์ทนะครับ รุ่นนี้นะครับ นี่แม็กโตโยต้านะครับ ยางปีสิบหกเดี๋ยวยางผมจะเปลี่ยนให้ยางเก่าเกินไป อย่างนี้ผมขายออกไม่แน่นอนเสียชื่อครับ นะครับ เสียชื่อแน่นอน เดี๋ยวยางจะเปลี่ยนใหม่ให้เลยทั้งสี่เส้นแต่รถเนี่ยพร้อมใช้นะครับ คันนี้ราคา สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ปี สองพันสิบสอง นะครับ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อเงินสดส่วนลดได้นะครับ จัดไฟแนนซ์ก็สามารถจัดได้นะครับ ก็คันนี้ยอดจัดได้ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ก็ ต้องใช้เงินดาวอยู่ประมาณ อ่า ประมาณ สี่หมื่น นะครับ อ่ารถส่วนลดเสร็จต่างๆเนี่ยก็ประมาณใช้เงินดาว สี่หมื่น บาท นะครับ ผ่อนสูงสุดได้ เจ็ด ปีนะครับ ออกคนเดียวไม่ต้องค้ำ ต่างจังหวัดมีเซ็นเอกสารถึงที่บ้านลูกค้าเลยนะครับ ก็ฝากกันด้วย วีโก้แชมป์คันนี้ปี สองพันสิบสอง เกียร์ออโต้นะครับ นี่คือสีสันภายนอกรอบคัน ซื้อรถกับผมนะครับ คันนี้ก็บอกกันเลยว่าเปลี่ยนยางให้ทั้งสี่เส้นเลย แล้วก็ อ่า น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำมันเฟืองท้าย น้ำมันของเหลวต่างๆนะครับ เปลี่ยนให้หมดเลยนะครับ ของเหลวของของในตัวรถทั้งหมดเนี่ย เปลี่ยนให้ทุกประการนะครับ รวมถึงนะครับ กรองแอร์ กรอง กรองแอร์ กรองอากาศ เปลี่ยนให้หมดเลยนะครับ รถพร้อมใช้ เริ่มต้นใหม่จากลูกค้าโดยตรงเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูเลขไมล์คันนี้คุณผู้ชมครับ คันนี้ไมล์น้อยมากเลยนะครับ นี่คือสภาพภายในตัวรถนะครับ กระจกไฟฟ้าทุกบาน ออโต้คนขับ เซ็นทรัลล็อกนะครับ ได้ทั้งคันเลยนะครับ ตามคำมาคอนที่คอนโซลหน้า ตัวนี้สามารถใส่ขวดน้ำแก้วน้ำได้ แล้วก็กระจกเนี่ยปรับไฟฟ้าพับเก็บไฟฟ้านะครับ กุญแจเป็นแบบรีโมทนะครับ กุญแจเป็นแบบรีโมทนะครับ ตัวท็อปท่านได้เลยครับ อ่ะเลขไมล์ดูเลขไมล์ก่อน หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันโลนะครับ ตัวนี้ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน โล ตัวนี้ก็จะเป็นโหมดเกี่ยวกับฟังก์ชัน ก็จะ sync กับตัวหน้าจอ เวลาท่านฟังเพลงท่านอยากเพิ่มเสียงลดเสียง หรืออยากปรับคลื่นวิทยุ หรืออยากปรับโหมดต่างๆ ก็สามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะครับผม อ่า ไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นโลครับ นะครับ คอนโซลหน้าสวยไม่แตกไม่ร้าวได้แอร์แบ็กในเรื่องของความปลอดภัยคู่หน้าเทปเดิมโรงงาน ตอนนี้ปรับเป็นแบบไฟฟ้า เอ้ย manual manual ขออภัยครับ ปรับก็คือปรับมือนี่แหละครับนะครับ แต่ว่าการทำงานก็จะโยงไฟฟ้านะครับ แอร์นะครับ เย็นฉ่ำแน่นอนนะครับ ไม่เย็นเติมให้ใหม่นะครับ ถ้าท่านบอกว่าไม่เย็นนะครับ ผมเติมให้ใหม่ แม้ของผมจะเย็นอยู่แล้ว ท่านอยากได้อีก ผมก็จะเติมเข้าไปให้อีกครับนะครับ นะครับ ก็อันนี้ชั้นวางของต่างๆก็สวยงามไม่มีแตกไม่มีร้าวเลยนะครับ ตามสไตล์โตโยต้านะครับ นี่ มีตัวไล่ฝ้าให้ตัวนี้มีที่เสียบอ่าพวกจุดบุหรี่นะนะครับ แต่ว่าลูกค้าก็ไม่ได้สูบบุหรี่กลิ่นภายในหอมมากเลยนะครับ ตัวนี้มี power outlet สามารถถอดอันนี้แล้วก็เสียบทำได้เหมือนกันหน้าที่เหมือนกันนะครับ แล้วก็มี ยู เอส บี ให้หนึ่งจุด แล้วก็มี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ เวลาอยากฟังเพลงอะไรต่างๆนะครับ อันนี้ก็เกียร์ออโต้นะครับ ภายในคอนโซลกลางยังดูดีนะครับ ผมเบรกมือก็เห็นชัดเจนนะครับ นี่ที่ใส่ของดูดีครับ รถดูดีเลยนะครับ รถดูดีนะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงห้องเครื่องให้ดูด้วยนะครับ ในเรื่องของอ่าคมเดิมนะครับ นี่นะครับ สภาพมุมมองฝั่งทางคนขับสีสันรถสวยภายในดูดีนะครับ รถซักพรมต่างๆให้เรียบร้อยนะครับ มารับได้เลยนะครับ นี่สะอาดนะครับน็อตไม่มีขยับสักตัวนะครับ หรือถ้าท่านใดนะครับ มีเครื่องวัดสีนะครับ ผมอยากให้มาวัดเลยนะครับ เราเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่มุมมองฝั่งทางคนขับครับ นี่คือมุมมองฝั่งทางด้านหลังผู้โดยสารทางฝั่งคนขับนะครับ ฝั่งทางขวาของตัวรถนะครับ สภาพสวยงามเลยนะครับ เบาะไม่มีขาดนะครับนะครับอ่าแม็กไลเนอร์นะครับแม็กไลเนอร์เคยเปลี่ยนแต่ว่าเปลี่ยนนานแล้วแหละนะครับ เพราะว่าจริงๆก็จะเป็นของโตโยต้านะครับ อันนี้ก็ลูกค้าเปลี่ยนมานะครับ เปลี่ยนมาหมดเลย พวกนี้เปลี่ยนหมดเลยเนี่ยนะครับ ของดีเลยนะครับ ก็ดีครับเปลี่ยนใหม่ให้ครับ เพราะว่าอันเดิมเนี่ยมันมันกรอบนะครับ ตัวนี้ก็จะดีขึ้นนะครับ พวกนี้นะครับแชสซีนะครับ อันตัวถังเดิมๆหมด เม็ดอาร์ก็จะเห็นชัดเจนตัวหนังสือ เอ อาร์ นะครับ เดี๋ยวให้ดูแชสซีด้านล่างด้วยสวยมากนะครับ นี่ตัว R ฝั่งทางขวา ดูน็อตนี่ครับ น็อตฝาท้ายไม่ขยับครับนะครับ น็อตฝาท้ายไม่ขยับนะครับ เดิมหมดเลยครับ นี่ครับ ตัว เอ แอล เห็นชัดเจนนะครับ เม็ด R เห็นชัดเจน ด้านท้ายดูจบแล้ว อยากให้ดูด้านล่างนะครับ นี่ยางอะไหล่อยู่ครบแชสซีสวยมากๆแชสซีไม่มีพ่นแต่ไม่มีเยิ้มด้วยนะครับ ช่วงล่างดี ฟังเสียงเวลาผมโยกอ่ะ อ่ะ ตรงนี้เวลาจับไว้นะครับนะครับ โยกอ่ะ นี่ครับ นี่โยกเลยนะ นี่ครับ ไม่มีเสียงดังเอียดอาร์ตในเรื่องของตัว อ่า ระหว่างข้อต่อนะครับ อ่า ไม่มีดังเอสอาร์นะฮะ โอ้โห คันนี้บอกเลยว่า เดินทางรับรถกลับได้เลยนะครับ หรือถ้าท่านมัดจำแล้ว ผมจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรอให้ วันเดียวก็ทำเสร็จนะครับ วันเดียวก็ทำเสร็จนะครับเพราะว่าถอดพวกเปลี่ยนน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายก็ไม่กี่ชั่วโมงครับนะครับ แต่ก็ตีไปวันหนึ่งเลยนะครับ ก็จะง่ายดีนะครับ พวกนี้ก็ขอบตามเส้นประกบเดิมหมดเลยนะครับ รถดูง่ายเลยครับ รถดูง่ายครับคันนี้บอกเลยว่าดูง่ายมากนะครับ นี่ครับนี่ครับรถไม่ต้องมีตำหนิไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับ ผมก็จะถ่ายวิดีโอสั้นๆนี่แหละครับนี่ครับนี่ครับน็อตผมก็จะถ่ายให้ดูอย่างนี้นะครับนะครับ ไม่มีขยับครับ รถเดิมหมดเลยครับสติ๊กเกอร์อะไรก็ของเดิมหมดนะครับ ตัวอักษรเดี๋ยวดูห้องเครื่องดูห้องเครื่องปึ๊บนี่อันนี้เดิมๆเลยนะครับ หมายเลขคานหน้า หม้อน้ำไมแสนสี่นี่ครับ นี่คือไมแสนสี่ครับหม้อน้ำจะเป็นแบบนี้ครับนี่ครับ ถ้าไม่ไม่ไม่เอาไปว่าตีซะไม่เกินสองแสนขึ้นแล้วกันนะนะครับ ตีรวมๆสภาพไม่เป็นอย่างนี้แน่นอนนะครับ ของเดิมน็อตไม่มีขยับเส้นตีตัวอ่าอักษรเนี่ยนะครับตรงตรงนะครับนี่ครับรอยอาร์คนะครับรอยอาร์คตัว R เห็นชัดเจน ตัว L เห็นชัดเจนน็อตยึดแก้มไม่มีขยับน็อตยึดแก้มไม่มีขยับเพจเห็นชัดเจนปีสิบสองเครื่อง สามพัน นี่ครับ สองพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ซีซี อ่าตัวนี้รถปีสองพันสิบสองน็อตไม่มีขยับ หัวน็อตเดิมโรงงาน รถสวยมากบอกเลยว่ารถสวยเดิมมากนะครับนี่ครับรถพูดง่ายๆครับคันนี้ครับ สวยเดิมทุกประการนะครับอ่าในเรื่องของตัวความเยิ้มความชั้นนะครับผมพูดเริ่มพูดผิดพูดถูกแล้วนะครับตัวนี้ฮะรถสวยครับดูดีเลยครับ เดี๋ยวพาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องนะครับอ่าน็อตน็อตฝั่งนี้น็อตฝั่งนี้นี่เฮ้ยมีลูกค้าโทรมาลงท้ายหนึ่งห้าศูนย์แปดขออภัยด้วยนะครับแต่ผมรับสายเด้อพอดีโทรศัพท์อีกเครื่องนึงมันชาร์จแบตก็เลยใช้โทรศัพท์เครื่องหลักถ่ายนะครับน่านี่นี่นี่ให้ดูก่อนนะครับ ลูกค้าใจเย็นนะครับที่โทรมาต้องขออภัยด้วยนะครับ ช่วงประมาณห้าโมงหกโมงเย็นเนี่ยผมก็จะติดถ่ายคลิปนะครับนะครับนี่ครับ พวกตรงปั๊มตัวอ่าตัวหมุนพัดลมเนี่ยหม้อน้ำนี่ครับไม่มีซึมครับตรงปั๊มน้ำเนี่ยนะครับ สวยมากนะครับ นี่ ตัวอักษรโตโยต้าหมายเลขอันนี้นี่ระบบเครื่องปรับอากาศนะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบเลยนะครับอ่ะมาฟังเสียงเครื่องกันเห็นกันแล้วครับดูง่ายๆอย่างนี้ มาฟังเสียงเครื่องว่าเป็นอย่างไร สตาร์ททีเดียวติดไม่ต้องเหยียบคันเร่งช่วยอะไรเพราะว่ารถเนี่ย กำลังแข็งแรงด้วยตัวเองไม่ต้องช่วยคนพยุงครับไม่ต้องมีคนมาพยุงถ้ามีคนมาเหยียบคันเร่งช่วยเนี่ยเขาเรียกว่ามาพยุงช่วยเดี๋ยวมาซับฟังเสียงเครื่องครับ นี่ครับ มีลูกค้ามาไม่ใช่คนนี้บอ อ่ะ ฝากกันด้วยคันนี้ครับไม่มีควันไม่มีไอ นะครับ ไม่ครับ เป็นครับระบบคอมแอร์ทำงานปกติครับ นี่น้ำมันเบรกยังใสๆเลยนะครับ ก็คันนี้ ระบบไฟต่างๆระบบเทปวิทยุแอร์ต่างๆ โอเคใช้งานได้นะครับแอร์เย็นนะครับระบบไฟฟ้าต่างๆขึ้นตามปกติเลยนะครับไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นโลก็ฝากคันนี้ด้วยนะครับราคาค่าตัว สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทราคาเงินสดสามารถต่อรองได้ขับส่งให้ฟรีห้าร้อยกิโลเมตรแรกขับส่งให้ฟรีห้าร้อยกิโลเมตรแรกจากไฟแนนซ์ซื้อเงินสดได้ทั้งสองสนใจโทรสอบถามมาตามเบอร์ที่ ที่เอาเบอร์นี้ดีกว่า นี่ครับ เบอร์นี้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง เจ็ด สี่ สอง สอง สามเอาเบอร์นี้ไม่ขอตัดต่อลงวิดีโอสดๆนะครับ เบอร์นี้ก็หรือ add ไลน์ได้เลยนะครับแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ คันนี้ก็ติดต่อได้ตลอดนะครับเบอร์นี้รับสายโดยตรงเลยนะครับก็ประมาณเท่านี้ก็เดี๋ยวใครสนใจคันนี้โทรสอบถามมาได้นะครับเดี๋ยวผมถ่ายรูปไว้ให้หลายๆมุมแล้วแหละนะครับดูทุกมุมเลยที่ผมจะเดินไปถ่ายเนี่ยผมถ่ายเยอะกว่านี้นะครับท่านเปิด add ไลน์ผมมาได้เลยเดี๋ยวส่งข้อมูลต่างๆให้นะครับหรือไม่ก็โทรสอบถามมาตามเบอร์ที่ให้ดูเมื่อกี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวต้อง ไล่ไปถ่ายรถอีกคันนึง คันนี้ก็ยังไม่ถ่ายเลยคันนี้ก็ยังไม่ถ่ายเลยสองคันนี้ฟรีดาว สองคันนี้ฟรีดาว นะครับเครดิตปกติก็ฟรีดาวนะครับแต่เสนอคันนี้ก่อนคันนี้สวยเดิมสีเดิมทุกชิ้นน็อตไม่ขยับเดิมทุกประการนะครับถ้าให้ช่างมาดูด้วยก็จะสบายสบายผมมากเลยเพราะว่าผมไม่ต้องอธิบายอะไรท่านมีช่างมาด้วยผมก็จะให้ช่างของท่านเนี่ย ดูรายละเอียดให้เลยผมชอบมากเลยนะครับถ้าท่านมีช่างส่วนตัวมาก็แนะนำว่าให้เตรียมมาด้วยเลยก็ได้นะครับเพราะว่า ดูง่ายไม่มีอะไรนะครับ สำหรับนี้ก็เป็นประมาณเท่านี้สำหรับการรายงานรถสภาพตัวนี้นะครับ ถ้าท่านชอบเนี่ยฝากรบกวนกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วย หรือถ้าไม่ชอบก็ฝากกดไลค์ให้กันเหมือนเดิมนะครับ ผมต้องกดไลค์นะครับ โอเคครับ ก็ฝากกดติดตามไว้เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆที่ผมจะลงคลิปให้ดูทุกๆวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระบะแคปสี่ประตูตอนเดียว ต้องการเกียร์ธรรมดาต้องการออโต้ตอนนี้ตอนเดียวออโต้ก็มีแล้วนะครับ ถ้าท่านสนท่านใดสนใจเนี่ยโทรสอบถามมาได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ร้าน พิมพ์คำว่าบุญสมรถบ้าน พิมพ์คำว่าบุญสมรถบ้าน เดี๋ยวท่านเจอเองนะครับ พิมพ์ใน Google Map พิมพ์ใน Google Map เดี๋ยวเจอกันเองเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ฝากกันนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเวลาจะยืดยาวมากเกินไปนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ ขอบคุณที่รับชมจนจบแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ผมขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ สวยๆฝากกันด้วยครับ